อ้าว ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าร้าน ย่างกุ้ง ซีฟู้ดเพชรบุรีกันแล้ว เดี๋ยวเราไปในร้านกันดีกว่า ไปเลยนำไปเลย
ย่างกั้ง
เอ้ย แล้วตอนนี้นะครับผม โอ้โห น่าเย็นมาก
แซลมอนวาซาบิ
เราก็มาอยู่กันในร้านย่างกุ้งเพชรบุรี
งั้นเอาสิ
ย่างกุ้งซีฟู้ดเพชรบุรีแล้วนะครับ เราไปสั่งเมนูกันนะครับ มา น้องติน น้องตินได้เมนูอะไรที่แบบว่าอยากจะกินหรือยัง
ได้เลยสองอันสามอันด้วย
อะไรบ้างครับผม ไหนลองบอกมาสิ
แซลมอนวาซาบิแซลมอนวาซาบิ
แซลมอน วาซาบิแล้วอะไรอีก
แล้วก็ แซลมอนยำแซลมอน
ยำแซลมอน แล้วอะไรอีกครับ
แล้วก็ ปลากระพงสามรส
ปลากระพงสามรส โอ้โห แล้วคุณแม่
กรรเชียงปูผัดผงกะหรี่
กรรเชียงปูผัดผงกะหรี่ แล้วมีอะไรอีก กุ้งเซ็ตเนี่ย กุ้งเซ็ต
อยากได้กุ้งอ่ะ
แต่นี่ดิ นี่ดิ น่าดูมากเลย ปูไข่ผัดกะหรี่เนี่ย ผัดผงกะหรี่ 290 เองอะ ราคาแม่งแบบ ถูกอะ ตอนแรกกะว่าสัก 300-400
เอาไงอ่ะ แต่ว่าเขาสั่งกรรเชียงไปนะ
เอากรรเชียงดิ กินง่ายอะ
อืม
ก็นอกจากเมนูพวกกุ้งต่างๆ กุ้งย่าง กุ้งเผา อะไรแล้วนะ ที่นี่เขาก็ยังมีเมนูเด็ดเป็นพวกเนี่ย ดูสิ อาหารอีสานพวกส้มตำต่างๆด้วยเนาะ มีตำไทยตำเห็นว่าตำปลาร้าที่เนี่ยไม่มีกลิ่นที่ดูจากรีวิว แต่พอดียังไงเราก็ไม่กินปลาร้าใช่ป่ะ กินปลาร้าป่ะเมื่อกี้สั่ง อ๋อ ไม่กินปลาร้าอยู่ดี ก็เดี๋ยวลองส้มตำ สักที่หนึ่งนะครับผม แล้วเราก็สั่งพวกกุ้งพวกอะไรมานะครับ ตอนนี้รออาหารก่อนเนาะ ก็สำหรับที่นี่เขาก็มีจุดล้างมือให้ด้วยเนาะ รอบๆร้านเลย
สองจุด
ก็มี2จุด เอาล้างมือก่อนเร็ว ล้างมือ โอ้อันไหนไซส์ใหญ่ครับ อันนี้เหรอ อันนี้ไซส์ใหญ่ นี่ก็ไซส์เล็ก โอ้ ไปสั่งคอหมูย่างเพิ่มนะ เมื่อกี้คอหมูย่างน่ากินมาก เฮ้ย จริงๆ ให้ดูเลย มาแล้ว อย่างแรกเลย เป็นอะไรครับเนี่ย ข้าวเปล่า โอเค อันนี้คือเมนูต้มยำกุ้ง ถ้วยเล็กๆน้อยๆนะครับผม เราเลือกเป็นกุ้งแม่น้ำจริงๆมีให้เลือก2แบบคือกุ้งธรรมดากุ้งแม่น้ำกุ้งทะเลกุ้งแม่น้ำ
กุ้งทะเลกับกุ้งแม่น้ำ แต่ว่าราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันแต่เราเลือกเป็นกุ้งแม่น้ำนี่ โอ้โห มาอย่างต่อเนื่อง แวบ
แป๊บนึงลูกเนี่ยหนูกินอันนี้ได้ลูก
อันนี้คือส้มตำแล้วก็
ค่ะ
ไข่ดอง
บัวไข่ดองกับนี่
เดี๋ยวเรามาให้
คอหมูย่างที่เราได้กินเมื่อกี้เราเดินไปดูมา มันน่ากินสุดๆ นี่ มาอีกแล้ว
ขออนุญาตค่ะแซลมอนวาซาบิค่ะ
แซลมอนวาซาบิ มาดูกุ้งดีกว่า นี่โอ้ย โอ้ย กุ้งตัวอย่างเบ้งอ่ะต้มยำกุ้ง ถ้วยเท่าไหร่วะเนี่ยเท่าไหร่วะ120 บาท โอ้จริงหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูตอนเช็คบิลโอ้แม่งตัวใหญ่มาก ทำอะไรอ่ะ <laughs> จะเอาไปไหนเอาไปไหน มากิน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 ได้แล้วกินได้แล้วกินเลยอ่ะ มาแล้ว สิ่งที่แม่รอคอย นั่นคือเมนูกุ้งนี่เอง มาแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นยังไงสำหรับ ส้มตำที่นี่เป็นไง แซ่บ ไหนสัตว์ นี่ซาเซมิ อะไรวะซาซิมิอะไรนะน้องติน
วาซาบิ
นี่แซลมอนซาวาซาบิ นี่ วาซาบิก็ต้องวาซาบิแท้ๆดู แซลมอนวาซาบิ จัดไปให้เต็มคำ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หมูย่างมั่งหมูย่าง หมูย่างหอมๆ นี่ ยอดเลย
ปลา
อร่อย โอเค
รับน้องหน่อย
นี่มาอีกแล้ว ปลากระพง ทอดกระเทียม เป็นไงเมนูโปรดน้องตีนแต่ไว้ที่พ่อนี่แหละ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ไข่กุ้ง
โอ้ มีคนให้ปลาด้วยฮะคิดดูอ่ะ กุ้งดิ สดไหมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่
สดไหม นี่เรามาดูเมนูต้มยำกุ้งบ้างเดี๋ยวตักคุณแม่หน่อย นี่คือกุ้งที่เราได้มา ถ้วยละเท่าไหร่อันนี้ถ้วยนี้ 120ที่เราเขียนไว้
120
กุ้งแม่น้ำ ดูแม่ง ใหญ่กว่ากุ้ง <laughs> ใหญ่กว่าถ้วยกุ้งใหญ่กว่าถ้วย เอาไปให้คุณแม่ก่อน หอมมากหอมมาก
ค่ะ
อะไรครับ
ตัวใหญ่มาก
และที่สำคัญไม่ได้มีตัวเดียวนะนี่ขุด ยังมีซ่อนอยู่คุณท่าน ถ้วยนี้3 ตัว
สามตัว
3 ตัว
ก็เยอะแหละ ตัวใหญ่งั้นเลย
โอเค เดี๋ยวลองไปดูตอนเช็คบิลกัน
อืม <laughs>
มันใหญ่มาก
มันกุ้งหยดเลย
หนา
หยดนิด อืม อืม
มันใหญ่มาก
เห็นยังเห็นมันกุ้งยัง
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นเมนูกุ้งมั่งอยากรู้ว่ามันชื่อว่า
กุ้งย่าง
ย่างกุ้งซีฟู้ด
ย่างกุ้งเออ
เนี่ยเราเอากุ้งตัวเนี้ยนี่อันนี้คือไซส์ S นะไซส์เล็กจริงๆมีไซส์ใหญ่ด้วย มันก็อีกราคาหนึ่งแต่มันก็
ไม่อันนี้มัน M กับ L
แต่เรา
อันนี้ M
อยากกินแบบไซส์ประมาณนี้นะ ลองมาดูความสดเมื่อกี้แม่เอากินโชว์แล้ว นี่
ว่าอันนี้มีไข่อ่ะขอได้ปะ
เอาล่ะ
หรือว่าดินจะกิน
ได้
อ่ะดินกินกันนะ
ได้
เอาหัวให้เขาไงเออ
เอาหัวไป บอกว่ากินไม่หรอก นี่ อะไรอ่ะ
ไข่มัน
ไง
ไม่กิน
นี่เป็นไง เยี่ยม คล้าย mini heart ไหม สุดยอดกุ้งเด้งมาก แต่ว่า นิดเดียวที่นี่ น้ำจิ้มมันออกหวานนิดนึง
หวาน
รสหวานนิดนึงสุดยอดเลยแต่ว่าอาจจะเป็นสูตรของเขา โอเค อ่ะ แล้วตอนนี้ทุกอย่างมันก็ถูกทำลายด้วยฝีมือของพวกเรา เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไง เราทำลายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกเช็คบิลกันดูเนาะว่า ทั้งหมดที่เห็นเนี่ย เรามีอะไรบ้างนะปลากระพง มีปูผัดผงกะหรี่มีส้มตำมีคอหมูย่างมีกุ้งมีแซลมอนต้มยำกุ้งทั้งหมดเนี่ย เราจะ
เป็นพันอ่ะ
ราคาเท่าไหร่
ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้พนักงานเท่าเดิมใช่ไหมครับ พนักงานเท่าเดิมอยู่ใช่ไหมเหรอ
ทำไมอ่ะ
เปล่าเหมือนเคยเห็นเยอะกว่านี้
ในคลิป
อ๋อ อยู่ฝั่งสองฝั่งมันจะมีฝั่งนู้นให้นั่งได้ด้วยเดี๋ยวน้องตกใจนะน้องพนักงานไปไหน <laughs> พนักงานเท่าเดิมเพราะที่นี่เห็นว่าพนักงานเยอะมากเพราะตอนเย็นอ่ะคนเขาเยอะมากๆก็เมื่อกี้ เราคิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
1,310 บาท
1,310 บาท
ก็ถือว่าไม่แพงนะ
โอ้ ถูกมากๆจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจว่าราคาทั้งหมด
คลิปนี้ลงไปเดี๋ยวได้เงิน
1,500
ใช่ไม่ต่ำกว่า 1,500 แน่นอนแต่เท่าที่เห็นเนี่ยโอ้โหเนี่ยดู
1,500 บาทหรือ1,500
1,300 กว่าบาทสุดยอดเลย โอ้โอเค อ่ะก่อนเราจะกลับเดี๋ยวเราเคลียร์ไอ้พวกนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเสียดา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 ย
ไม่
อุ้ย เลอโทษทีมันอิ่ม เอาให้หมด <laughs> โทษทีครับท่านผู้ชมก็เอาให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็กลับกันเนาะโอเค สำหรับร้านอะไรนะ
ย่างกุ้งซีฟู้ด
เพชรบุรีนะครับผมก็ราคาไม่แพง อร่อยใช้ได้นะครับผมก็ใครที่ชอบที่นี่ก็สามารถผ่านมาได้เนี่ยถ้าตรงไปตรงนี้ก็เป็นราชภัฏเพชรบุรีข้ามทางไปนะครับหรือข้างหลังเนี่ยคือสามแยกต้นม่วงมาง่ายมากกด GPS ก็ได้อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกต้มยำกุ้งเนี่ยมาดูราคาจริงๆ120 บาทแค่นั้นเองโอ้โหส่วนไอ้กุ้งไซส์เมื่อกี้ ครึ่งกิโล210 บาทราคาถูกมากๆเลยนะอ่ะโอเคฝากด้วยก่อนลูกพูดชัดๆช้าๆนะ
สำหรับใครที่ชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
กดไลค์กด เพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะและอย่าลืมฝากเป็นทางให้ด้วยนะคะ
ใช่พ่อดินพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปตามหาร้านอาหารอร่อยอร่อยเอาเต้นด้วยอร่อยอร่อยแล้วเด็ดๆนะครับผมให้กับ
เข้ามาใกล้ทำไม <laughs>
เพื่อนๆอีกนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับจะเป็นโรงแรมจะเป็นที่เที่ยวจะเป็นที่กินตามเลยพ่อดินพาเที่ยวครับผมโอเค พ่อดินพาเที่ยว